เสาห้า
เกินดีกว่าขาด
เสาห้า เสาห้า
ฮะ เอาย้ายนี่ซอยกันก่อนนี่
เอาไปก่อน
ไม้มันหนักรถเพิ่นได้
กระซ้ำเดี๋ยวก่อนรถเข้าไป
อ่ะ ก็จังซี่ก็ถือกันได้จ้ะ
เอาผู้ใดฮักมักชั่วแบกเอา
อุ้ย
รักดีหามจั่ว รักชั่วแบกเสา
โอ้ย หามเอ้ย
ชั่วหลาย
ได้เบิดแล้ว
มาได้ มาได้ มาได้
เบิดแล้ว เออ ระยะว่าได้กัน
หนักอยู่วะ
หนักครับ เสาแรงอัด ตั้งไว้เสาไฟนะต้นแรก
เอาใส่ถุงมือเลยแม่ ถุงมือบ่มีบ่
คนเดินมาบ่
นี่แล้ว
ใกล้ๆ 4 เมตรเนาะ
เอาผ้าห่อมือเลยเป็นหยัง
ได้อยู่ครับ ได้อยู่
โอ้ย มือทหารแบกบ่ได้ เมื่อเงินมันจะเมียมันทับ ว่าอยู่เฮือนก็บ่ให้ลำบาก มือสากมันได้ใช้สิว่า 4 เมตรแล้วบ่น่ะ
เออ 4 เมตร
อ๋อ เขานี่ว่ามาหัน
รถ เอ้ย กล้องเป็นยังวะน่ะ
บ่ บ่ตกดอก
ฮะ
บ่ตก
มั่นใจปานนั้นบ่มืด
บ่ประสานแล้ววันของเฮา
ขามันกลางหลายอยู่ดอก เออ
มันมีแม่เหล็ก
ฮะ
มีแม่เหล็ก
แม่นบ่ เออ มันอยู่ได้ ถ่ายไปถ่ายบ่
เอาไปพ่อไปใส่
ฮะ ใครยังหันไป ไปแล้ว
เออ บอกสั่งให้ติดไฟละ
ไฟปิ้งนี่กูเลยก็ไฟบ่
ฮะ ลงไปไหนปะ เออ บ่มีผู้เข้ากันกินเบิ้งกับบัตรที่นี่
โอ้ ลงไปแล้ว
เอายกใส่บาร์เนี่ย เอายกใส่บาร์เนี่ย
โอ้ย กูยกแล้ว ไปเฮ็ดงานได้
ยกใส่บาร์เนี่ย
ได้
มา มา ป้า มา เจ้าผู้ไปเลยมา
สวัสดีค่ะสวัสดีห้องป้าแตนชาแนลเอิญเอิญนู่นู่ไม่ใช่พ่นเออพ่นมา
ผู้เดียวก็ได้
นี่ก็
แม่
แบกผู้ละเสาผู้ละเสาโดดไปยัง
แล้วก็เครื่องเจาะ
โอ้
ครับป้า
ฮะ
แบกผู้ละเสาผู้ละเสามันก็แล้วเด้ป่ะนี่
สุดแรงนะสุดแรงนะ
ไปแล้วเก่งแท้
ว้ายธรรมดาที่ไหน
สุดแรงสุดแรงเฮา
เอารถใส่ไป
สุดแรงเฮา กันบ่มีครูสิล่ะ
เออ
กันบ่มีครู
เก่งการขนาดเลย
แรง ไม่ร้อง
คนตึมหักวะ
นู่นู่นู่
ไม่ใช่แล้วมันเป็นข่าวลือไปแล้วบอก
มันหูเวลาดิ
พยายามไกล
มายับรถครับ
ไม่ถ้านี่ตกบ่ได้ยืนมาแล้ว เมื่อน้ำกล่องมีเล็กอยู่ได้เนาะมันตกหันกินกระถือหัวดอก
มีเล็กอยู่ดู
รั้วแบบย่อมๆนะคะทุกคน เราก็จะได้ รั้วของเสียง หนักสาบาน
วันละสามเอา
แค่คือการ
เราละคนนะบ่
ผู้ละเสาไปเลย
สุดแรงสุดแรง
บ่หนักบ่หนักแล้วยกเบิ้งบ่เสือข่อยฮะ
อายะอายะ
ขนาดทหารมึง
ทหารเลยนี่
ทหารบริเหตุงานหนักได้
ทหารอยู่ออฟฟิศบ่
เห็นบอก อ้วนเอาอ้วนเอาน่ะ นี่ก็เสาวาง นะคะทุกคน
ไอ้กองข่อยมานั่งเด้อ
เพราะว่าหุ่นใส่เอ็มก็หุ่นนี่ไอ้ที่มันที่ซ้ำๆกันมาได้แบบ รับโลกปีเด้อ เขาหักเขาทำโลกปีหักได้
เอาซ้ำบอกว่า
ยาตัวพวก
บ่
มันก็ต้องท่านอีกตัว
บ่นี่มันไปคือ บ่อันนี้ก็ไปพี่ อันนี้เอาปลูกพักไว้
เห็นไหม ข้างนอกปูพักข้างนอกน่ะที่ตอนลงน้ำจะมาอยู่
ไปเอามาบอกกัน80 เมตรบาท
เออยอเขาบ้านไปนะ รอบนอกปลูกพัก
เอออย่าลุกไปเลย
ยัน หมาแลนขยัน รั้วนะคะลงเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้เราจะเสร็จหรือเปล่า
<laughs> บ่มีแนวจอบก็สิได้นั่งเบิ่งกันตัวบัดที่นี่
เนี่ยจอกับสอบข้าวเดียวหรอวะมืดว่า
อ๋อโอเคโอเค
ตอนว่าวได้
ตอนเว้าเด้
ตอนเฮ็ดประจัก
ตอนเว้าเด้แต่
ละ
เนี่ยอยากได้4
นี่
เมตรพอดีเอาซองอันนี้ว่างเลยดิ ว่างใส่กันมันก็สิได้พอดีเลย
ไม่ยากเนาะตัดใหม่มากันเลย
โอ้
อันนี้ยกไปทางนั้นอันนั้นยกไปทางนี้
ปลูกเสือก
เอาเสาเดี๋ยวเสามันกว้าง
ไปบ่ล่ะ
ปลูกเสือกก็พอฟางมัด4 เมตร4 เมตร
4 เมตรบ่เสามันยาว4 เมตร
มามา
น่ะ
เสามันยาว2 เมตร
มามาจงไปถ่ายอยู่
2 เมตรโอ้สองเสาต่อบ่องล็อกหนึ่ง
เออนี่ก็อันนึงก็ข้างนี้อันนึงก็ข้างนี้
อ๋อสองเสาต่อล็อกหนึ่ง
เนี่ยก็ว่างทางเงาไปเลยนี่มันได้4
ใส่แล้วบ่มืด
เมตรพอดีเลย
นั่งเฝ้าห้องอยู่บ่
ต่อๆกันนะ
บ่ได้ได้ชิดแม่ยกหุ่นอีกพี่หุ่นอีกไหม
ฮะ
แม่แล้วยกได้บ่องไหน
ยกลาไปหุ่นเลย
เอากะเอา
ยับรถบ่ มันมีห้อยอยู่
ไปยกไปเถอะเอา
เร็วๆบักเนื้อ มึงสิจักเสาจักเสาอยู่หัน
เออ
โอ้ลูกไม่ใช่สานี่แหม่
เขาจะไม่ลืม
มันเป็นจังใดของงานลังนั่นไหม
จัก
ผู้ใดเข้าไปอยู่กับเขาแต่ในงาน
เป็นหยังเฮือนหลังนั้นคืออันแบบบ่ค่อยออกจากเฮือนแถบเดี๋ยวเขาเฮือนเดี๋ยวเขาเฮือนแหม
เป็นยังไง ก็เสียยาโดนหนูไปหันอยู่
เออคืออยู่ไหน
เขาดีแค่ในห้อง
หนูแลนแตกตึมๆอยู่
เออ
เขาคือบ่ขยับรถ
ยับรถยับรถ
มันก็ว่าบอกก็บอกข่อยก็บอกให้มันยับรถแล้วเด้
บอยตอบเครื่องโจหาที่เขาตอบ
เอามันบ่ได้หม้องใดเอา มันบ่ได้หม้องใด
บ่ได้หยัง
เอาสองเสาว่าเอาเสาเรียงเรียงใส่กันไป
จักแล้ว
มันบ่ได้หม้องใด เอ้โอ้บ่ได้ แค่ 2 เมตร
แตกรุ่นนี้มึงนะ เขาบอกว่า เสาเดียวเสาเดียว
เรียงรักปุ๊บเสานี่ก็ว่า
โอ้นี่เลยไอชิดไอชิดมาแล้ว
มายกมายก
ตะกี้เนาะก็เจ้าแบกเข่าแบกมาผมเนาะตะกี้เนาะ
เออตะกี้ก็ว่าแบกสอบเขาขามทุ่งอยู่
บ่ยาก
แต่เบิ่งกล้องให้แน่เลย แน่เบิ่งกล้องให้แน่ถ้าบ่แบกสอบเขาให้
ถ่ายโดนนั่นน่ะ มันสูง
ใครโดนโดนเติบอยู่นี่สุดสิแล้วนี่
แม่นครับ
ฮะ เดี๋ยวบ่เป็นหยัง
เอาย่า อย่าโทรศัพท์ไปมาบ่ได้ยกเขาจากต้นเลยบัด
เออ ถ้าจะยกแล้วพอดี
เชิงไว้เชิง เป็นน้ำหองเหรอ
แต่ก็ยังคนเห็นงานนี่เนาะ วุ่นวายหลวล้นไปเบิด มาบ่ได้ยกเขา
เบาอยู่อันนี้เนาะ
ประมาณ40 โล ปูนสอบหนึ่ง
โอ้เสียขาวด้วยกันมีโซนลูกๆด้วยกัน
เฮ้ยเสือปูขังอยู่แล้ว
วางไว้ใกล้ไปเพื่อตรงมุมไม่แล้วค่ำนะ ให้มันหลบ ตอนเอาลงเอาลงเอาลงด้านเด้อเหรอ เอาด้านหูลงไต
ยังหมุน
เอาก็ไปเบิ่งปลายแบบเอ้าเทิงๆคือผมมีหูสิว่า
เอาเสาเหลือ เสาเหลือ
เจ้าเลยบอก
เพื่อซื้อมาเพื่อ
เอียงไปพุ่นเลย
เอาละคำมาขนาด
เอาไปทางนี้ล่ะ
ไอ้ถิ่มลงน้ำมันหลายสิเด้
เอาลงเบิดเลยป่ะ
เดี๋ยวก็เอาลงไปน้ำมูนี่ละ ลงไปน้ำมูนี่ละ วางไว้อย่างเงี้ย
เอาไปดัน
ไปค้ำยัน
เดี๋ยวไปลงหนาว่ามันได้สองเสา
เออเอาอันนี้ละไปไว้รถสามเสานี่ละ ไป เดี๋ยวคุยกันก่อน
ฮะ
คุยกันก่อน
ข่อยบ่มีหยังสิคุย ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ
กับข้าวก็กับข้าว
ร่มได้ไหม ร่มได้ไหม
ยอมอยู่ ยอมอยู่
ขี้แห้งไหมเฮ้ย
ธรรมดา
<laughs>
เอ้ย ซิดมาเอาไหม
บ่ คุย คุยแล้ว คุยแล้ว คุยแล้ว
เพิ่นก็ยิงเป็นลำเรืออยู่ตัว
รอเสียงคุกขาซะก่อน
โอ้ ย่าชีเราเฮ็ดพัง ย่าชีเฮ็ดพัง
สุกกับหมากจกยามแลง
มันบ่สู้
ขุดบาทเดียวหลุดปุดโลด
ยามฝนปานนี้ข่อยขุดแล้วแล้ว
คือว่าบักจกไปแช่น้ำ
แช่จังได๋สิขุดบาทเดียวหลุดไปเลงโลด
ก็บ่ไปแช่น้ำก่อนขุด
แล้วลากออกแต่หลุมแรกแล้วละว่ะ
อิหยังก็นายสิ เฮาสิคุยหยังกันก่อน
บ่คุยแล้ว
ว่าจังได๋ก่อน
บ่
เอามาก็คือว่าสิแม่นสิเว้านำจังซั่น
โพด มึงก็ยิง
เอาก็บ่ยิงละเด้นี่เด้
เออ คุยก็คุยตัวซั่นน่ะ
บ่เป็นหยัง
เป่ายังยาไอ้ที่นี่ บ่ไปขุดหลุม เลยจะขุดได้ แข็งก็แข็ง เพิ่นว่ายังบ่ได้ลองมึงอยู่แข็งหรอก
เอาขุดให้ลองเบิ่งดู ขุดให้กันเบิ่งมึงเนาะ
ไปไปยก
เจ้าอย่าว่าจังซี่ เจ้าต้องว่ากันเกิดก่อน กันต้องเฮ็ดให้เบิ่ง
กันขุดแล้วมันมีได้
เรามาคุยใส่เฮา
เอานี่เด้นี่ เราสิเอาอยู่เด้นี่ ลักสุดท้ายนี่
โอ้ย พอแล้ว
เกรงใจ
อันนี้เห็นบ่ล่ะ
เกรงใจ
เพราะจังซี่บัดบ่ว่า เออ กันเกิดก่อน ไป
มีว่า
เฮ็ดเถียงกัน
แล้วมันพัง
เรากี่คุยเด้ เราตะกี้ขุดภูบ่เป็นหน่วยเพิ่นแล้วว่าหั่น
มอไซค์กันอยู่ไส
แต่มันไม่ได้แข็ง
ตั้งแต่อยู่บ้านกกก็อ่ะ ขุดภูบ่เป็นหน่วยพุ่นน่ะเพิ่นว่า
ไม่ได้ขุดเป็นหน่วยละ แต่ว่ามันมีแข็งเฮานี้
โอ้
อย่าบอกนะว่าขุดภูปลูกกัน
แต่มันไม่ได้แข็งเฮานี้
ขุดภูปลูกน่ะบ่
ผู้เฒ่าเคี่ยวหมากกันไหมยาย
เออ ผู้นะ โอ้
คนละภูได้เดี๋ยวนี้
คนละภูเลย
ก็ได้ว่าหน่วยภูจะไม่ได้แค่ ไม่ได้ขุดดอก